น้องเอิ้นว่าคบแต่อ้ายนั้นเอิ้นว่าคุย สันบอสันบอ น้องเอิ้นว่าคบแต่อ้ายนั้นเอิ้นว่าคุย สันติสันติ ไล่ก็ให้อบเอาบุญ แก้มจุนพูนก็ยังให้สู้หลายที มือบุญก็ยังให้สูนคิง ขึ้นฟังลำซิ่งเฮ็ดหยังไว้แน่ลืมแล้วตี บ้านอ้ายเอิ้นว่าคุยว่าติ ที่ผ่านมาเป็นแค่คุยว่าติ เอาอีหลีสำใดจังเอิ้นว่าคบ น้องเอิ้นว่าคบอ้ายเอิ้นว่าคุยพี่น้อง น้องเอิ้นว่าคบอ้ายเอิ้นว่าคุย ซิงเกิลล่าสุด เพลงใหม่ล่าสุดของน้องแอ้มชลธิชาพี่น้อง ล่าสุดก็ ยอดวิวทะลุห้าแสนวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณแทนลูกสาวหลาข่อย ผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจ ผู้ที่เข้าไปฟังเพลงน้องแอม ผู้ที่เข้าไป ให้กำลังใจน้องแอมทาง ช่อง YouTube แกมมี่โกเนาะพี่น้อง เข้าไปฟังให้กำลังใจน้องแอ้มชลธิชาก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง ขอบคุณแทนลูกสาวหล่าค่อย <laughs> ก็ฝาก อ่า กดติดตามฝากไอ้เข้าไปฟังเพลงเพลงใหม่น้องแอมต่อไปพี่น้องให้กำลังใจลูกสาวหล่าค่อยต่อไปในเด้อ เพลงใหม่น้องเอิญว่าคบอ้ายเอิญว่าคุย กะสำหรับมื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มาพ้อค่อยคือเก่า มาเว้านัวหัวหม่วน มาเว้าอีสานอุบลมาเว้าลาวมาเว้าลาวอุบลคือเก่า <laughs> มาพ้อข่อยคือเก่าพี่น้องทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ กะก่อนอื่นกะสวัสดีทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้มชลธิชา สุขูสุคนพี่น้อง แล้วก็สวัสดีทุกท่าน ผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจ ผู้ที่เข้ามาติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ สู้ครูทุกคนพี่น้อง สวัสดีทั่วโลกคือเก่า <laughs> วันนี้เราก็มาพ้อกันวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กะสำหรับข่าวคิวงานน้องแอมพี่น้อง เมื่อคืนนี้น้องแอมก็มีงานคอนเสิร์ตที่ อ่าโรบินสันบ่อวินศรีราชาเนาะพี่น้อง เป็นงาน Food and Music Festival สองพัน สองพัน ยี่สิบสี่ จะ <laughs> เป็นว่ายาก สองศูนย์สองสี่นั่นแหละพี่น้อง <laughs> บ่แม่นใบหวยเด้ เป็นพศ สองศูนย์สองสี่ <laughs> กะเมื่อคืนนี่ก็โอ้ดีพี่น้องดีกว่า คือสัญญาณเน็ต สัญญาณเน็ตดีกว่าอยู่คูขัน เมื่อคืนนี้ดีกว่า หลายๆคนก็ เอ่อลุ้นเนาะพี่น้องเนาะลุ้น เพราะว่าตามคิวงานตามตารางงานน้องแอมขึ้น สามทุ่มครึ่ง แต่ว่าเลียนไปเป็นสี่ทุ่มกว่านิดๆอีกแล้ว <laughs> เลทไปสี่เป็นสี่ทุ่มเนาะพี่น้องหลายคนก็ใจจดใจจ่ออยากอยากดูนะอยากเบิ่งน่ะนะเพราะว่าที่ อ่าขุขันธ์สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี แต่ว่าอยู่อั่นบ่อวินนี่ก็ก็ดีอยู่พี่น้องก็สะดุดอยู่แต่ว่าก็ดูดูได้นะ ก็ดีกว่าอยู่อยู่ขุขันธ์นะสัญญาณสัญญาณถ่ายทอดสดสัญญาณไลฟ์สดน่ะนะ ก็ม่วนพี่น้องม่วนเมื่อคืนนี่ เอฟ ซี พ่อแม่ก็ไปหลายคน โดยเฉพาะแม่เพ็ญเพิ่นก็ไปให้กำลังใจลูกสาวเพิ่นพี่น้อง เต้นตั้งแต่เพลงแรกจนฮอดเพลงสุดท้าย <laughs> แม่เพ็ญน่ะโอ้ยจะมันยอมใจแล้วคัก <laughs> แข็งแรงอีหลี <laughs> เราแข็งแรงคักพี่น้องแล้วไปทุกงานนี้แม่เพ็ญต้องเต้นเต้นตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงสุดท้ายสุดยอด เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆของน้องแอ้มชลธิชา <laughs> เต้นตั้งแต่เพลงแรกฮอดเพลงสุดท้ายเนาะเพลงช้าเราก็เต้นช้าเพลงเร็วเราก็เต้นเร็วแม่เพ็ญ <laughs> สุดยอดเว้าพื้นแล้ววัน <laughs> กาเมื่อคืนนี้ก็ อ่า น้องแอมก็เล่นในสุดยอดพี่น้องเล่นได้สุดยอดเลยเพิ่นก็มีเพลงใหม่มานำนะมีเพลงใหม่มาร้องให้ฟังด้วย แดนเซอร์ก็สั่งมาจากบริษัท ค่ายแกรมมี่โกลด์เลย <laughs> สุดใหญ่พี่น้องสุดยอดอีหลี <laughs> มีแต่คนสวยๆหุ่นดีๆเนาะลูกสาวหลาคอยก็ร้อง แบบสุดยอดเมื่อคืนนี้ โดยเฉพาะอ่าช่วงสุดท้ายพี่น้อง พ่อพ่อแม่หน้าเวทีหยุมหน้าเวทีเลยเมื่อคืนนี้น้องแอมจัดให้เต็มที่เลย ยาวเต็มที่เลยนะนะ <laughs> ม่วนกันกุดถีบเลยแอดมินก็ บ่นั่งเลยแอดมินก็เต้นตั้งแต่เพลงแรกฮอดเพลงสุดท้ายคือกันแอดมินเฮาก็ได้ <laughs> ไปเบิ่งอยู่ในไลฟ์สดเนาะพี่น้องโอ้สุดยอดม่วนม่วนเมื่อคืนนี่ม่วนม่วนกรุบ ม่วนอีหลีม่วนอีหลอกระดอกระเดีย <laughs> สมกับการรอคอยของหลายๆคน เพื่อแก้แก้ตัวในการไลฟ์สดที่อำเภอขุขันธ์น่ะนะ เมื่อคืนนี่ก็สะดุดแต่ว่าก็ก็ดี ก็ดีสัญญาณดีกว่าอยู่ขุขันธ์ขุขันธ์นี่ดูแทบไม่ได้เลย สมกับคำว่าขุขันธ์อีหลี <laughs> มันขรุขระนะนะพี่น้องสัญญาณเน็ตมันขรุขระ <laughs> กะ กะผ่านไป อ่าด้วย ความสนุกสนานเนาะพี่น้องคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้ หลายๆคนก็สิ คิดฮอดน้องแอมได้บาดเพราะว่าน้องแอมจะหยุดไปหลายวันนะ ก็จะมีงาน คอนเสิร์ตอีกทีโน่นถึง วันที่สามสิบพี่น้อง น้องแอมจะมีงานคอนเสิร์ตวันที่สามสิบหลายๆคนพ่อแม่ก็จะคิดถึงแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าวันที่ยี่สิบแปดเป็นงานเป็นวันสำคัญไม่ใช่งานคอนเสิร์ตแต่ว่าเป็นวันสำคัญ ก็คือเป็นวันคล้ายวันเกิดน้องแอ้มชลธิชา หลายๆคน อาจจะไม่ได้เห็นน้องแอมอยู่หน้าเวทีแต่ว่าน้องแอมวันที่ยี่สิบแปดน้องแอมจะ มีงานวันเกิดวันคล้ายวันเกิด ที่ เขาใหญ่รีสอร์ทพี่น้อง ผู้ใดอยากไปร่วมสนุกไป อ่าไปอวยพรวันเกิดน้องแอมก็ไปได้เด้อพี่น้อง <laughs> ไปอวยพรวันเกิดน้องแอ้มชลธิชาได้ อยู่ที่เขาใหญ่รีสอร์ทนะนะ ชื่อเพิ่นอิหยังก็อ้อมกอดแห่งขุนเขา ฮวมพระเขาสาวสนุมานครั้งที่สองพี่น้อง <laughs> อ้อมกอดแห่งขุนเขาฮวมพระเขาสาวสนุมานปีที่สอง ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องข่าวคิวงานข่าวคิวงานคอนเสิร์ตก็จะมีวันที่สามสิบหลายๆคนก็ ถ้าใครคิดฮอด คิดถึงอยากเห็นลูกสาวหล้าข้อยหน้าเวทีกับเบิ่งคลิปข่อยเด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปข่อยเบิ่งอัน ที่ข่อยเอามาลงก็ได้คันคิดฮอด <laughs> หรือว่าถ้าอด ไม่ไหวก็โน่นไปสนุมาน <laughs> ถ้าไปถ้าจะไปก็ชวนข่อยนำเนี่ย <laughs> ข่อยอยากไปด้วย <laughs> ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มาเว้านัวหัวม่วน พูดเรื่องน้องแอ้มชลธิชามาโสเหล่มาเว้าพื้นลูกสาวหล้าข้อยคือเก่า คันผู้ใดมาข่อยเอา เอ่อข่าวคิวงานเอาเรื่องน้องแอมมาเว้าพื้นมาโสเหล่มาเว้านัวหัวม่วน <laughs> ค่อยเว้าพื้นมานะเนาะ <laughs> ก็อย่าลืมเอ่อกดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ค่อยก็สิมาเว้านัวหัวม่วนนำเจ้าคือเก่า ก็พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้ล่ะย้านผู้อื่นรำคาญ <laughs> ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย